เอาละฮะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเอก Channel นะฮะ วันนี้มา พาพาพาโอ้ พาพี่ๆน้องๆนะฮะมาดูบรรยากาศ โรงเรียนวัดทุ่งยายชี ในบรรยากาศ กลางค่ำกลางคืน นะฮะเพราะว่า มี เอฟ ซี นะ เรียกร้องมานะฮะ ว่าให้ถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืน ให้ดูหน่อย นี่นะฮะ บรรยากาศ ตัวนี้เป็นอาคารวิทยาศาสตร์ประยุกต์ อันนี้อาคารอนุบาลนะฮะ หลายๆคนอาจจะบอกว่า เคยมาเรียน แต่ก็มาเรียนกลางวันนะฮะไม่ได้มาเรียนกลางคืน ก็อาจจะไม่เคยเห็นบรรยากาศในช่วงเวลากลางคืน ก็เลยเก็บบรรยากาศช่วงกลางคืน มาให้ดู นะฮะ ท่ามกลาง เสียงกบเสียงเขียด เยอะมากมาย ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะฮะก็ คณะครูก็ได้มาทำความสะอาด ฉีดยา ฆ่าเชื้อนะฮะโต๊ะเก้าอี้ก็เลย อยู่ข้างนอก ตรงนี้เป็นอาคารมัธยม ได้ยินแต่เสียงเขียด เป็นอาคารอเนกประสงค์นะฮะ นี่นะฮะ เคยเห็น บรรยากาศกลางคืน ก็จะเงียบๆเคว้งคว้างเล็กน้อย นะฮะพอไม่มีเสียงเขียดแล้วทุกอย่างก็เงียบสงบ นะ ก็จะได้ยินเสียงรองเท้าอีแอดอีแอด ถามว่าตอนนี้ เวลาเท่าไหร่แล้ว ที่ครูเอกถ่ายเนี่ยเวลาเท่าไหร่แล้ว เราไม่บอกแล้วกันนะฮะ แต่เราจะพาไปดูว่า ขณะนี้ เวลาเท่าไหร่ นี่ไงนะฮะ ยี่สิบสามนาฬิกา สี่นาทีของวันที่ยี่สิบสามเดือนห้าสองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ดูเลย ห้าทุ่มแล้วนะฮะ ครูเอกยังไม่หลับไม่นอนเลย พามาดูอะไรก็ไม่รู้ดึกดื่นๆ นี่นะฮะต้องขึ้น อาคาร ดูจากภาพมุมสูงกันบ้าง โอ้ขึ้นบันไดก็เหนื่อยนี่ นี่คือภาพมุมสูง บรรยากาศโรงเรียนวัดทุ่งยายชี ในช่วงเวลาห้าทุ่มเศษๆ โอ้โห บางคนอาจจะถามว่า ครูยังมีอารมณ์มาถ่ายคลิป พอดีว่าวันนี้เป็นเวรครูเอกพอดี ก็เลยถือโอกาสมาถ่าย คลิปให้ดู เขียนไม่ลองแล้ว ได้ยินแต่เสียงรองเท้าแล้ว บรรยากาศบ้านพักนะครับ บรรยากาศทางเข้านะฮะ มืดเลยนะฮะ สนามบาสมองไม่เห็น สนามฟุตบอล นี่นะมุมมุมมุมไกลนะฮะ ก็สวยอยู่นะฮะ ถ่ายมุมไกล รถครูสุนทรนะฮะวันนี้ครูสุนทรกับครูปริญญาอยู่นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศโรงเรียนวัดทุ่งยายชีช่วงกลางคืน มาฝาก นะฮะ สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไฟจงติดไฟจงติด ติดเลย